สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์นะครับใบจอบหมุนนะครับมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นผลงานของช่างทำนะครับก็จะมีมีดปังตอครับแล้วก็มีดเหน็บนะครับมีดเหน็บกลางนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับนี่ครับใบจอบหมุนครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ บางคนเรียกว่าใบโรตารี่นะครับ เนี่ย ที่มันเป็นซี่เป็นซี่นะครับ ซี่ใส่ในล้อ ติดด้านหลังรถไถครับเอาไว้ปั่นดินนะครับเนี่ยพลิกนะครับ พลิกปั่นดินปั่นเศษหญ้าปั่นอะไรนะครับให้ดินมันเนียนนะครับตีเนียนเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าใบจอบหมุนนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับถือเป็นเหล็กชั้นเยี่ยมเลยนะครับดีกว่าเหล็กแหนบนะครับ ดีกว่าเหล็กแหนบดีกว่าเหล็ก SK5 เหล็กซับ9 S50C นะครับนี่ตัวนี้ดีกว่านะครับ ใบจอบหมุนแล้วก็อีกตัวหนึ่งใบผานไถที่เป็นวงกลมคล้ายๆกระทะตัวนั้นก็ดีครับเนี่ย ดีเทียบเท่ากันเลยครับมีอัตราการต้านสนิมนะครับ 2-3% นะครับ มีส่วนผสมของโครเมียมนะครับ 2-3% นะครับสังเกตดูใบนี้ครับ อยู่ในกระสอบมาเป็นปีๆแล้วนะครับสนิมขึ้นนิดเดียวนะครับ อันนี้ยังขาวอยู่เลยครับเนี่ยสนิมขึ้นนิดเดียวนะครับ ใบจอบหมุนนะครับ ตอนนี้เป็นมีดปังตอนะครับ แบบใส่ด้าม พร้อมใช้งานนะครับใบยาวโดยเฉลี่ยนะครับ7นิ้วครึ่งนะครับไม่เกิน8นิ้วนะครับ350 บาทนะครับ350 บาท ให้ดูเล่มที่2นะครับ เล่มนี้ใบยาว8นิ้วครับ8นิ้วนะครับ350 บาทนะครับ มาดูมีดเหน็บบ้างนะครับมีดเหน็บเนี่ยใบยาวประมาณ11นิ้วนะครับ11นิ้วนะครับใบกว้าง2นิ้วนะครับโดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับ ยาว11กว้าง2สันประมาณ 6.5 นิ้วนะครับไม่เกิน7มิล พูดผิดนะครับไม่ใช่นิ้วนะครับเป็นมิลนะครับสันอยู่ประมาณ 6.5 มิลนะครับเต็มที่ไม่เกิน7นะครับ ใบจอบหมุนสัญลักษณ์ของใบจอบหมุน นี่ครับตรงนี้จะมีรู รอยตีทบเล็กนิดๆนะครับตรงนี้ครับ อยู่บนโลโก้ช่างทำเนี่ยถ้ามองด้านนี้จะเห็นชัดเห็นไหมครับ รอยตียับรอยตียับก็คือรูตรงนี้แหละครับ ช่างเขาจะรู้ของเขาเองนะครับ ให้ดูตัวนี้ รูตัวนี้จะทำเป็นกลั่นมีดนะครับตีทับให้มันเป็นแหลมๆเป็นกลั่นมีดรูตัวนี้แหละครับ รูตัวนี้ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ สนใจทักทายมาได้นะครับ แบบใส่ด้ามนะครับ แบบใส่ด้าม เรียบร้อยนี่ก็จะอยู่ประมาณ500 บาทนะครับ500 บาท 500 บาท ใบเปล่า450ใส่ด้าม500นะครับ ใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับปลอกคอเป็นปลอกคอกันวาไนกันสนิมได้นะครับ500 บาทนะครับ เอาครับเพื่อนๆสนใจแบบไหนก็ทักทายมาได้ครับมีดปังตอใบเปล่านะครับ300ถ้าใส่ด้ามแบบที่เห็นนี่350นะครับ มีดเหน็บนะครับมีดเหน็บแบบใบเปล่า450 บาทแบบใส่ด้ามที่เห็นนี่ก็500 บาทนะครับ สนใจแบบไหนทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ